สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาสอนวิธีการใช้งานกับเจ้าตัว vivo Y19s มือถือที่พี่ซื้อมาราคาเรท 3,000 กว่าบาทนะครับผมบอกว่าตัวนี้สเปคกับราคาคือคุ้มจริงนะครับพี่ผมจะทำการแนบลิงก์การซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ใต้คลิปนี้ให้นะครับผมบอกเลยว่าสเปคกับราคาที่พี่กดซื้อมาจากออนไลน์ คือราคาดีจริงครับผมตัวนี้ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการใช้งานกับเจ้าตัว vivo Y19s ว่ามันเป็นไงบ้างผมตัวนี้พี่ผมจะให้ดูก่อนว่า body ในการดีไซน์มันมีความสวยงามมากน้อยเพียงไหนผมซึ่งบอกเลยว่าปุ่มต่างๆผมของเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าปุ่มต่างๆคือมันสุดจริงครับลำโพงให้เป็นลำโพงคู่แบบตัวที่เป็นฟังก์ชันสามารถปรับเสียงได้ถึง 300% ครับถือว่าลำโพงให้มาสะใจจริงผมตัวนี้พอไทซีในการชาร์จตัวนี้แบตให้มาเยอะมากผมตัวนี้ 5,500 มิลลิแอมป์กับตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับกับตัวนี้ผม fast charge ให้มาสัปพีนะถือว่าเพียงพอ 15 วัตต์แล้วก็พอร์ตผมในการใช้งานหูฟัง 3.5 มาให้เรา ซึ่งผมดีไซน์ของตัวกล้องบอกเลยว่าตัวนี้ให้ใช้งานมาถือว่าสุดจริงครับ body ในการดีไซน์ผ่านการรับจาก SGS ระดับ 5 ดาวครับผมตัวนี้มีการปกป้องแล้วก็มีการกันฝุ่นกระลองน้ำที่ IP64 ด้วย ถือว่าสุดยอดมากกับสเปคกับราคาผมตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงวันนี้พี่ผมจะให้ดูว่าในการใช้งานมันเป็นไงบ้างครับผมขั้นแรกผมคือ body ผมเห็นไหมว่าด้านข้างผมตัวนี้เป็นตัวที่สามารถสแกนในมือที่บริเวณปุ่ม power และปุ่มด้านข้างตัวนี้ผมบอกเลยว่าคือใช้งานได้โอเคมากกดง่ายครับปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมตัวนี้นะครับอันนี้ด้านบนผมเป็นรูลำโพงนะครับมี2ตัวนะครับอันนี้ผมช่องใส่ซิมผมตัวนี้สามารถดึงออกใส่ซิมแล้วก็ใส่ micro SD card ได้อีกสล็อตครับถือว่าให้มาถือว่าสุดจริงครับ อันนี้ผมหน้าจอผมตัวนี้หน้าจอผมให้มาถือว่าหน้าจอสีสันดีมาก 6.74 นิ้วครับเป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่ามันมีความสวยงามสำหรับตัวนี้นะครับนี่ครับผมหน้าจอสีสันถือว่าสู้แสงดีพอสมควรนะครับผม นี่ครับผมหน้าจอก็เฉลี่ยประมาณ 6.7 ครับประมาณนี้แหละหน้าจอ refresh 90 Hz นะผมมาดูว่าในการตั้งค่าจะเป็นไงบ้างผมอันนี้พีสอนวิธีการใช้งานหรือว่าการแชร์ทิปที่เป็นแบบเบื้องต้นนะครับ นี่ การตั้งค่าผมตัวนี้มีการตั้งค่าต่างๆผมให้เราเยอะแยะมากมายผมสับตัว vivo ผมนี่ครับอันนี้ผมขั้นตอนแรกคือนี่ครับผมให้ดูการคนโทรศัพท์อันนี้จะเป็น UI ที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับผมมันจะขึ้นบนข้างบนนี้นะครับอันนี้คือการเชื่อมต่อ Wi-Fi ผมตัวนี้ในการเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 นะผมตัวนี้สามารถปล่อย Hotspot เป็น Wi-Fi Hotspot เป็นเวอร์ชัน5 ด้วยครับผมซึ่งถือว่าดีมากผมในการปล่อย Hotspot ผมให้เราเรียบร้อยเลยผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็รูปในการเชื่อมต่อผ่านตัว Android Auto หรือว่า OTG ผมในการเชื่อมต่อ USB Flash Drive นะครับ ก็ผมสามารถตั้งค่าผมตรงนี้เลยครับผมในการเชื่อมต่อบลูทูธและอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือการใช้งานในการแสดงผลและความสว่างนะครับผมตัวนี้ผมปรับหน้าจอครับผมสูงสุดได้ ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอนี้สู้แสงดีมาก ปรับระยะการหมดเวลาของหน้าจอ ซึ่งพีปรับเป็น 30 นาทีนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับ ตั้งค่าการปรับอุณหภูมิของสีครับ ปรับได้สีโทนร้อน สีโทนเย็นครับ ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าดีมากเลยว่าผมเราปรับเป็น auto เราก็ได้ ถือว่านี้ให้มาเพียงพอมากครับ ปรับรูปแบบขนาดอักษรนะผมตัวนี้ปรับขนาดการแสดงผลก็ปรับได้ ปรับเวลาผมในการใช้งานพักหน้าจอว่าเราเปิดแล้วจะเป็นยังไงบ้างผมตัวนี้มันจะปรับแต่งได้ให้มาดีมาก แล้วก็ปรับอัตรา refresh ปรับเป็นอัตโนมัตินี่ครับ ปรับเป็น 60 ปรับเป็น 90 ถือว่าอันนี้ทำการบ้านมาดีมากครับ ขอชื่นชมเลยว่าสุดยอดมากครับผมในการตั้งค่าผมอันนี้หน้าจอล็อกครับผมสามารถปรับ wallpaper หรือว่าปรับไอคอนหรือว่าปรับรูปแบบของธีม สามารถปรับที่ฟังก์ชันของตัวนี้เลยครับ สมมติว่า option ตัวนี้จัดเต็มมากหรือว่าเอฟเฟกแบบ dynamic ผมตัวนี้เราผมสามารถตั้งค่าในการปรับปรุงแสงแบบ dynamic ได้ผมซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้คือให้มาสับพีดีจริงครับ นี่ครับผม การถ้าผมเคลื่อนไหวนี่ครับเวลาเราปลดล็อกผมมันจะขึ้นแบบนี้ถือว่ามันเป็นอะไรที่ option ทำพีนะรู้สึกว่าให้มาถือว่าสุดจริงครับใช้งานง่ายผมแล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวขนาดชาร์จผมตัวนี้ก็จะมีด้วยถือว่าเลือก UI ต่างๆผมตัวนี้สับพีนะให้มาถือว่าสุดจริงครับแล้วก็ใช้งานง่ายและพี่ชอบผมแสงไฟแบบ dynamic ครับซึ่งผมมันสามารถนี่ครับผมไฟจะขึ้นแบบนี้เป็นสามารถปรับเปิดไฟในการแจ้งเตือนเล่นเพลงหรือว่าระดับแบตเตอรี่ตัวนี้ผมคือเป็นคุณสมบัติที่ work มากโคตรสวยสับพีหรือว่าเป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่ามันสวยจริงครับไฟตรงนี้ ครับเป็นไฟที่มีความสวยงามในการออกแบบมากครับด้านหลังเป็นแสงไฟที่เป็น dynamic ที่พี่รู้สึกว่าตัว vivo Y19s ทำมาได้อย่างลงตัวมากครับบอกเลยว่าตัวนี้สเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับโคตร work เลยสับพีนะรู้สึกว่ามันสวยจริงครับผมสับการแจ้งเตือนในการใช้งานตัวไฟตัวนี้ผมนี่ครับอันนี้ผมพี่จะขอปลดล็อกให้ดูแล้วผมซึ่งในการปลดล็อกบอกเลยว่าเร็วจริงครับในการสแกนมือบริเวณด้านข้างผมตัวนี้นี่ครับปึ๊บ นี่ครับก็จะมีการล็อกผมเอฟเฟกต์แสงเสียงและการสั่นผมสามารถตั้งค่าตัวเสียงของเราได้ผมตัวนี้ถือว่าลำโพงผมสามารถปรับได้ 300% นะผมตัวนี้นี่ครับซึ่งบอกเลยว่าสุดจริงในการปรับครับถือว่าดีจริงครับแอปครับตัวนี้สามารถโคลนแอปพลิเคชันผมที่เราต้องการในการโคลนนะผมเช่นนี่ครับผมแอปโทรแอปการใช้งานพวกแอปต่างๆผมตามไปเลยก็ถือว่าโอเคครับ นี่ ครับผมอันนี้การแจ้งเตือนแล้วผมการอัปเดตระบบเรากดคำว่าการอัปเดตระบบแล้วมันจะอัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุด เพียงแค่เราเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับผมตัวนี้ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับ อันนี้ผมแรมและหน่วยความจำนะผมตัวนี้เพิ่มตัวแรมพัดได้ผมได้ด้วย ถือว่าโอเคครับผมสับพีใช้งานมาถือว่าตัวนี้ แล้วก็มีฟังก์ชันตัว Ultra Game Mode ด้วยในการปรับตัวฟังก์ชันเกมมาเล่นเกมผมตัวนี้ถือว่า CPU Unisoc T612 Octa Core เล่นเกมบอกเลยว่า ROV 60 เฟรมในการปรับสูงสุด ตัวนี้จัดการความร้อนคือดีมากครับ ชื่นชมเลยว่าสุดจริงครับ อันนี้ผมการนำทางผมตัวนี้ก็จะมีการบอกว่าเฮ้ยเราต้องการเอาปุ่มออก เราก็สามารถกดตรงนี้ผมเพื่อเอาปุ่มออกได้ ปุ่มก็จะหายครับ ซึ่ง vivo ทำการสไลด์หน้าจอต่างถือว่าโอเคมากผมตัวนี้มีฟังก์ชัน Multi Turbo ผมในการเป็นกลไกในการเร่งความเร็ว ในการเร่งความเร็วเล่นเกม หรือว่าเครือข่ายผมตัวนี้ก็จะมี AI ในการช่วยครับ ซึ่งนี้ขอเชื่อเลยว่าดีจริงครับ แล้วก็การตั้งค่าผมในการรีเซ็ตตัวเครื่องจากโรงงาน แล้วก็ผมสามารถตั้งค่ารีเซ็ตได้นะครับผมตัวนี้ครับ อันนี้โคนโทรศัพท์ก็โคนได้ด้วย อันนี้ผมโทรศัพท์ของฉันผมจะดูว่าเฮ้ยสเปคของเรามันเพียงพอไหมแรมผมแรม4กิกบวกเพิ่มอีก4กิกนะครับผมไม่ใช่8กิกเนาะก็คือบวกเพิ่มก็คือเอาแรมที่เป็นแรมจริง8กิกบวกเพิ่มกับแรมอีก4กิกผมตัวนี้สับพีถือว่าแรม4กิกใช้งานมาทั่วไป ถือว่าดีจริงแล้วมีความ smooth มากครับ ใช้งานดีนะเอาตรงๆนะตัวนี้บอกเลยว่า work ครับมาดูผม UI ในการใช้งานกล้องว่ากล้องเป็นไงบ้างผมซึ่งกล้องนะสับพีผมสับมารู้สึกว่ากล้องมันโอเคมาก มีฟังก์ชันกลางคืนนะผมตัวนี้นี่ครับ มีภาพคน มีภาพถ่าย มีวิดีโอครับผมตัวนี้ แล้วก็ผมในการใช้งานเพิ่มเติมต่างๆครับผมตัวนี้ถือว่ามีให้เราครบ แล้วกล้องหลังผมตัวนี้ถ่ายได้ 50 ล้านนะครับผมพิกเซลในการจับโฟกัสของรูปภาพบอกเลยว่าสุดจริงครับ ปึ๊บ นี่ ถือว่าสับเพียผมในการถ่ายกล้องหลัง 50 ล้าน สี skin tone คือสบายหายห่วงครับใช้งานทั่วไปตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอ ซึ่งพีมอบให้เลยว่ากับงบ 3,000 กว่าบาท ตัวนี้ใช้งานคือ 10 เต็ม 10 ครับ support กับแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างเพียงพอในการปรับวอลเปเปอร์ผมนี่ครับ ซึ่งวอลเปเปอร์สีสันในการปรับ ถือว่ามันมีความสวยงามมากครับ เราปรับตามที่เราชอบผมวอลเปเปอร์ได้ด้วย ซึ่งนี้เราผมสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายมากครับ ซึ่งพีชอบมากกับตัวการ touch ที่มันเป็น 90 เฮิร์ตซ์ที่มันรู้สึกว่ามันติดนิ้วดีจริงครับ หน้าจอสวยผมตัวนี้body สวยมาดูว่าเฮ้ยตัวเครื่องถ้าเราล้างเครื่องมันจะเป็นไงบ้างผม ซึ่งพีทำการรีเซ็ตเครื่องให้ดูเลยครับว่าในการตั้งค่าเผื่อหลายคนอยากเวลาเปลี่ยนถ่ายเครื่องเนาะอันนี้คือด้านบนของผมอันนี้เป็นการแจ้งเตือนผมในการปรับตัว ฟังก์ชันต่างๆผมในการเปิดไฟฉายตัวนี้เปิดไฟฉายได้ด้านบนนะครับนะครับ hotspot ต่างๆผมตัวนี้ปรับแต่งของผมตัวนี้กดตัวนี้เลยนี่ครับอันนี้คือการปรับแต่งหมวดแก้ไขนะครับ นี่ครับ ก็ง่ายๆผม UI ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอย่างที่ใช้งานง่ายเหมาะกับเป็น Android 14 ที่ UI ต่างๆ บอกเลยว่าเพียงพอ ถ้าเราจะล้างเครื่องนะผมเราก็กดตรงนี้เลยครับผมเดี๋ยวผมพี่จะขอล้างเครื่องให้ดูเลยนะครับ นี่ปึ๊บ แล้วก็ผมทำการรีเซ็ตตัวเครื่องเลยครับ นี่ครับ ขอรหัสผ่านครับ ที่เราปลดล็อกหน้าจอเรานะครับ ผมตัวนี้ นี่ครับ ลบทั้งหมดเลย นี่ครับ สักครู่ผมมันก็ทำการรีเซ็ตตัวเครื่องครับ อุปกรณ์ในกล่องผมตัวนี้ก็มีผมอุปกรณ์ให้เราครบเลยนี่ครับ มีตัวนี่ครับผมมีหัวชาร์จครับ ซึ่งหัวชาร์จสามารถ support คือ 15 วัตต์ของตัวเครื่องนี้เลยผมในการ support fast charge แล้วก็สายชาร์จ Type A to C ครับ แล้วก็เคสครับ ซึ่งเป็นเคสที่สวยงามมากเวลาใส่กับตัวนี้ผมบอกเลยว่าพี่ใช้งานตัวนี้มา คือเป็นคู่มือที่ใช้งานง่ายครับผมพี่สอนนี้ก็คือสอนเป็นทิปที่เบื้องต้นจริงๆครับผมสำหรับตัวนี้สำหรับนี้พี่จะขอจบคลิปพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ